โอเคก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องๆชาว Garena FREEFIRE ทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ผมตาต้อศูนย์สี่ Channel นะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาเล่นกิจกรรมนะครับผมก็เป็นกางเกงปีกแดงนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะครับ ก็จะเป็นเหลือวันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่กิจกรรมตัวนี้มันจะหมดลงไปนะครับผมโอเค เพชรพี่ก็มี สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมตอนนี้พี่ก็กด ไปห้าครั้งเลยนะครับผมโอเคเมื่อกี้พี่กดหนึ่งครั้งไปแล้วหนึ่งรอบนะ สำหรับกางเกงปีกนกผู้ชายนะครับผมนี่ได้ของผู้หญิงแล้วนะครับผม ของผู้หญิงก็จะออกง่ายมากเลยนะครับผม น้องๆแค่มีเพชรแค่ประมาณสามร้อยเพชรพี่คิดว่าน่าจะได้แล้วนะ ก็เป็น กางเกงปีกนกของผู้หญิงนะครับผม สำหรับน้องๆที่เล่น ตัวผู้หญิงเป็นหลักนะครับผมก็ สามารถมาจัดกางเกงปีกนกสีแดงของผู้หญิงได้นะครับเพราะว่ามันคุ้มมากเลยนะครับแต่ของผู้ชายนี่ น่าจะออกยากหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นเกรดสีทองนะครับผมเขาน่าจะออกยากสุดแหละพี่ก็ กดเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ออกนะครับ ส่วนชิ้นที่เป็นรองเท้ากับเสื้อนะครับผมหรือแว่นตาของผู้ชายนะครับพี่คิดว่ามันก็ออกง่ายนะครับผม สิ่งที่ออกยากจริงๆก็จะเป็นกางเกงนะครับผม เห็นไหม กางเกงผู้หญิงก็ออกไม่รู้กี่รอบแล้วนะพี่ก็กดมา ของผู้ชายแต่ของผู้ชายไม่ออกเลยนะครับผม โอ้โห เริ่มได้กลิ่นของความเกลือ ทุกคน นะครับผม ก็กดไปอีกห้าครั้งครับ มันก็ไม่ออกเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเพชรพี่จะพอหรือเปล่านะครับผม นี่ไงโอ้โหมาแล้วนะครับผม โอ้พี่นึกว่า จะไม่ได้แล้วนะครับ ก็โอเค เมื่อกี้เพชรพี่มี สามพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมก็ตีไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มกางเกงปีกนกสีแดงนะครับผมโอเค ก็วันนี้พี่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อี พี หน้าพี่ก็ อาจจะมาทำเป็นกางเกงปีกนกนะครับผม ในการแนะนำแฟชั่นฟีฟายนะครับผม น้องๆก็รอติดตามได้เลยนะ สำหรับวันนี้ พี่ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ